รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์กับเรื่องราวสนุกสนาน แต่ไม่ไร้สาระนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะน้องๆหลายคนก็เตรียมตัวอ่านหนังสือสอบค่ะ ขมักเขม้นกันให้เต็มที่เลย แต่ก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนสมองนะคะ เพื่อเปิดรับไอเดียสร้างสรรค์กันสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคย จะเป็นอะไรบ้างไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปพูดคุยกับมอนปฤษฎาป้อมคำกับการสร้างสรรค์ผลงาน Audio Game ช่วง Teen Style ฉีกรูปแบบการรีไซเคิลกระดาษแบบเดิมๆ สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ให้กับลูกปัดรีไซเคิล ช่วง TK Teen ชมภาพบรรยากาศพิธีประกาศผลและมอบรางวัล โครงการ TK Park แจ้งเกิดเยาวชนด้านการตลาด
เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับว่าเสียงเนี่ยสามารถสร้างสรรค์อะไรได้หลายอย่างมากกว่าแค่เสียงดนตรี ในช่วง Teen Talent วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับไปทำความรู้จักกับคนที่สร้างสรรค์ผลงาน Audio Game ที่ปิดตาก็สามารถเล่นเกมได้กับพี่มอนปฤษฎาป้อมคำครับ ไปกันเลยครับ สนุกมากเลย ที่เห็นผมปิดตาเล่นเกมอยู่นี่ครับไม่ได้เก่งอะไรเลยครับแต่ว่าผมเนี่ยกำลังทดลองอยู่ครับว่าไอ้ Audio Game เนี่ยมันสามารถปิดตาเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่าเราเล่นได้จริงๆด้วยนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่ามันเล่นได้ยังไงนี่เลยครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับพี่มอนแล้วครับคนที่สร้างสรรค์ผลงาน Audio Game ขึ้นมาครับสวัสดีครับพี่มอน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับต้องถามก่อนเลยครับว่า Audio Game เนี่ยมันมีหลักการทำงานยังไงมันถึงสามารถปิดตาเล่นเกมได้ครับ
ครับก็เกมนี้ที่ผมคิดนะครับก็ใช้หลักการมาจากสิ่งที่เรียกว่า binaural recording ครับคือการบันทึกเสียงที่จำลองเสียงเหมือนที่หูมนุษย์ได้ยินหูมนุษย์เนี่ยถ้าเราสังเกตว่าเราปิดตาเนี่ยเราจะรู้ว่าไอ้วัตถุเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนเราจะกะได้มันเพราะว่ามันเป็นเพราะเรื่องของรูปร่างของรูหู แล้วก็ความลึกของโพรงรูหูอะไรเงี้ยครับมันเป็นเหมือนกับในหูแล้วมันมีไมค์อยู่อันเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยทีนี้ผมก็ไอ้หลักการเนี้ยเออมันน่าสนใจเพราะผมเคยไป search ข้อมูลเจอในเน็ตว่าเออมันมีการบันทึกเสียงนี้อยู่แล้วทีเนี้ยผมก็ชอบเล่นเกมอยู่แล้วแล้วก็เล่นเกมเดี๋ยวนี้เกมสมัยนิยมก็จะเป็นเกมแนวfirst person shooting แนว FPS ที่เหมือนกับจำลองมุมมองบุคคลที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มีเกมที่เป็นอัศวินฟันดาบอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ย สองอย่างนี้มันน่าจะรวมตัวกันได้แล้วมันน่าจะเป็นไปได้คือถ้าเราใช้เรื่องความรู้เรื่องเสียงที่เราเรียนมาเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ที่จะทำเกมแนวเนี้ยแต่ว่า มองไม่เห็นและเล่นได้ครับ
อืมครับแล้วแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาตอนแรกเลย
อืม
คืออะไรครับทำไมถึงคิดว่าเออเราถึงต้องทำเกมแบบปิดตาเล่นในเมื่อเกมแบบในทั่วไปก็มีท้องตลาดเยอะแยะเลยที่แบบสนุกสนุกแบบไม่ต้องปิดตาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็มันเป็นงานทดลองมากกว่าครับเพราะว่า
งานทดลอง
ก็ตอนเรียนอยู่ที่ดุริยางคศาสตร์ปีสี่ที่ศิลปากร
คือเรียนได้ดนตรีอยู่แล้วเกี่ยวกับเสียงอยู่แล้วอ่าครับ
ต้อง ได้ครับใช่ครับ ก็ต้องทำโปรเจกต์จบที่ต้องเป็นเรื่องของ Sound Art Sonic Art ก็คือศิลปะด้านเสียงนี่ก็ต้องทำอะไรที่ยังไม่มีคนทำขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเราก็เริ่มต้นจากง่ายๆเลยจากความสนใจหลักๆของเราเลยเราชอบเสียงเราชอบดนตรีเราชอบเกมเราก็มารวมกัน
อืม ประยุกต์รวมกันอะไรเงี้ย
ยกรวมกันแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับมันก่อนตอนแรกผมก็ไปเจอก่อนว่า Audio Game มันมีคนเคยทำมาแล้วล่ะไอ้เกมที่มันไม่มีภาพมีแต่เสียงเนี่ยฝรั่งทำมาตั้งแต่ยุค
อืม คือส่วนมากเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ครับเขาทำมาประมาณ20-30
อืมครับ
ปีแล้วแล้วก็ แต่ว่าไอ้รูปแบบที่ผมทำเนี่ยก็ยังไม่ซ้ำเขาก็เพราะว่าผมเอามารวมกับFPS เหมือนแนวปัจจุบันที่เป็นสมัยนิยมอย่างที่ผมบอกก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อืม ตอนนี้ครับเทคนิคที่เราใช้ในการสร้างสรรค์เกมในลักษณะ Audio Game เนี่ยมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ไหมครับ
มันก็น่าจะเป็นไปได้ที่ถ้าเกิด จะมีการนำโปรเจกต์เนี้ยไปพัฒนาต่อให้เต็มรูปแบบเป็นเกมที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาที่อันนี้ผมทำให้มัน
อืม
simple ที่สุด
simple ที่สุด
ให้เข้าใจง่ายว่าอ๋อไอเดียมันเป็นอย่างนี้
มีคนเคยลองเล่นเกมนี้เยอะไหมครับเกมนี้
ก็มีบ้างคนที่มาชมงานตอน งานแสดง thesis
แล้ว feedback ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ TK Park ก็ดีครับเขาก็ชอบกันทุกคนแต่ว่าผมก็มันก็ยังมีอุปสรรคหลายๆอย่างเพราะว่า อย่างที่บอกมันก็เป็น Audio Game เหมือนเป็นงานทดลองบางคนคนที่เล่นเกมส่วนมากก็ยังติดกับการที่ต้อง
กราฟิกภาพสวยๆอยากเห็นอะไรที่มันดูตื่นเต้นด้วยภาพจากการสร้างสรรค์ผลงาน
ใช่กราฟิกภาพสวยๆอยู่ครับ ครับ
Audio Game เนี่ยพี่มอนได้อะไรกลับมาบ้างรู้สึกว่าตัวเองได้รับอะไรกลับมา
ได้มากเลยครับ
ได้มากเลย
เราก็เสียเวลาไปประมาณก็ปีหนึ่งเต็มๆกับการทำมันแล้วก็
1 ปีการสร้างสรรค์เกมนี้
ปี ความจริงหนักตอนคิดครับ <chuckles> หนักตอนคิดคิดนานมากแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากว่าจะได้โปรเจกต์นี้พอคิดได้แล้วก็โอ้โฮมานั่งปั่นทำกันก็
ตอนคิด
โอเคออกมาแล้วก็เราก็พอใจระดับหนึ่งคนมาดูคนมาชมก็พอใจแล้วเราก็รู้สึกว่า ได้ทำให้เหมือนวงการ มันกระเตื้องมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับได้มันได้สิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ
อืม
ผมก็ ทำให้มันไปต่อยอด กับงานอื่นๆของเราได้เหมือนกัน
อืมใช่ครับมันสามารถประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับ
เช่นแบบว่า ใช่ครับแล้วก็
อะฮะ
อย่างตอนนี้ผมก็ ทำเพลงเกมอยู่
โอ้โฮทำเพลงเกม
ทำเพลงเกมเพลงโฆษณาเพลงเกมเป็นอาชีพซึ่งแบบว่า ไองานชิ้นเนี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ มันก็คือการทำเพลงเกมทำดนตรีประกอบเกมหรือ sound ประกอบเกมแบบหนึ่ง เพียงแต่ว่าอันนี้มันครอบคลุมทั้งเกมเลยแต่พอเรา
อืม ทั้งตัวเกมเลย
ไปทำเพลงเกมคือเขามีฝ่ายภาพอยู่แล้วทำให้เรา ทำให้เรารู้หมดเลยว่า กระบวนการของทางด้านเสียง มันต้องเป็นยังไงบ้างมันถึงจะใช่มันถึงจะสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ก็ได้เรื่องนี้แล้วก็ได้ถึงเรื่อง เราได้เรียนรู้ของเราเองด้วยว่า ไอ้วิธีการที่เรียกว่า binaural recording หรือว่าการ mix เสียง reverb เสียงอะไรที่จำลองสภาพของถ้ำของมิติอะไรเงี้ยคือ
ของมิติของเสียงอะไรเงี้ยครับ
จากเดิมเราอาจจะเคยเรียนมาหรือว่าเคยรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่พอมาทำเองมันถึงได้รู้ปัญหาอะไรหลายอย่างอ๋อพอได้ลองปฏิบัติดูแล้วมันถึงจะเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น
อืมคล้ายๆว่าการที่เราได้ลองลงทำลงมือทำงานจริงๆมันได้อะไรที่มากกว่าการเรียนในห้องเรียนอีกเหมือนว่าเสริมประสบการณ์สร้างประสบการณ์ใหม่ๆกับเรา
ครับ ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายแล้วครับผมก็อยากให้พี่ม่อนเนี่ยนะครับช่วยฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังรับชมรายการ TK Teen อยู่ทางบ้านนะครับ
ก็เรื่องของเสียงหรือว่า Sonic Art อะไรเงี้ยครับก็ยังเป็นเรื่องใหม่ใน บ้านเมืองเราอยู่ก็คนปกติ ที่ พูดถึง art ก็อาจจะนึกถึงแค่ทางด้านภาพกราฟิกหรือว่าแอนิเมชันหรือ
อืม
ภาพเขียนอะไรว่าไปแต่ว่าจริงๆมีศิลปะด้านเสียงอยู่ด้วยที่ไม่ใช่แค่การไม่ใช่แค่เพลงที่เราฟังแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับก็อย่างที่ผมทำมันก็ ไม่เชิงมันเป็น art 100%มันก็เหมือนกับว่าประยุกต์ใช้ให้มันเป็น commercial ให้มันสามารถนำ art เนี้ย ไปใช้ประโยชน์ให้กับคนหมู่มากได้ทำให้เกิดความบันเทิงหรือว่า เนี่ยการสร้างสรรค์เกมขึ้นมาบางทีมันอาจจะ มีวิธีหรือมุมมองอะไรอย่างที่นำสิ่งนี้ไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่นได้อีกเยอะครับก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเรื่องนี้ก็ลองศึกษาดูได้เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ในเน็ตก็มี ข้อมูลอะไรมากมายครับ
และนี่เลยครับคือพี่มอนปฤษฎาป้อมคำครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับที่กล้าคิดกล้าทำสร้างสรรค์ผลงานจนเกิดขึ้นมาเป็น Audio Game ครับต้องขอขอบคุณพี่มอนมากเลยนะครับขอบคุณครับ